สิ่งที่ผมกำลังสื่อสารก็คืออยากให้คนรุ่นใหม่หรือคนที่ออกไปทำงานข้างนอกแล้วคิดอยากจะกลับบ้านมีความหวังว่าฉันกลับมาแล้วฉันจะทำอะไรที่บ้านฉันได้บ้าง นั่นคือเป็นคีย์ครับผม เพราะฉะนั้นหากเกิดคำว่าพาคนรักกลับบ้านและคนเหล่านั้นมีโอกาสได้กลับบ้านหรือไม่ได้กลับบ้านแต่มีกิจการที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะเกิดคำต่อเนื่องก็คือคอนเซ็ปต์ที่คุยไว้เมื่อต้นก็คือเมืองแห่งช็อกโกแลต เช่นร้านคาเฟ่ เช่นอีเวนต์การท่องเที่ยวเป็นต้น จริงๆก่อนก่อนก่อนที่จะมาอยู่ที่เนี่ยครับผมก็เป็นเด็กในสังคมเมืองที่เรียนจบที่กรุงเทพเหมือนเด็กทั่วๆไปนะครับ แต่วันหนึ่งเรามีครอบครัวนะครับเราก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับจุดเปลี่ยนก็คือพอเรากลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยครับด้วยความที่เราไม่เคยทำงานเกษตรมาก่อนนะครับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยก็เลยหาแนวทางที่ที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับแน่นอนเราไม่ได้แข็งแรงไม่ได้เรียนรู้เรื่องดินฟ้าน้ำอากาศเหมือนเกษตรกรไม่ได้เก่งเท่าเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือความรู้และความสามารถในการค้าขายหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมครับก็เลยหันมามองพืชต่างๆตอนแรกก็มีมะขามมะม่วงหรืออะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในชุมชนที่มันขายได้โดยเฉพาะพวกสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะ ไปเจออยู่พืชหนึ่งก็คือโกโก้ โกโก้เนี่ยเป็นพืชที่มีโอกาสเติบโตในอนาคตไม่ใช่คำว่ามีเลยครับเป็นโอกาสในการเติบโตในอนาคตเลยเป็นพืชเศรษฐกิจของโลกได้เลยเพราะโกโก้เนี่ย ปลูกได้แค่บางประเทศ ข้อดีของโกโก้ก็คือให้ผลผลิตได้ทุกเดือนครับเป็นไม้ยืนต้นอายุนับร้อยปีนั่นคือโอกาสทางเศรษฐกิจทันทีเลยเพราะมันคือเม็ดเงินที่มันจะ return ได้ทุกๆเดือนทีนี้ในเรื่องของสุขภาพ โกโก้เนี่ยเป็นพืชเป็นอาหาร superfood เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเช่นการชะลอวัยเช่นโรคอัลไซเมอร์เช่นเครื่องสำอางประทินผิวต่างๆและสุดท้ายก็คืออุตสาหกรรมเครื่องดื่มหรือขนมนั่นเองเพราะฉะนั้นสามอุตสาหกรรมเนี่ยมันคุมหมดเลย เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ไปกับมันก็คือการแปรรูปนั่นเอง หลังจากเราได้เริ่มเรียนรู้เรื่องการแปรรูปเราจึงเห็นว่าโกโก้เนี่ยมันเป็นภาษาสากลเลยครับ เด็ก เท่าหัวนิ้วโป้งมือก็รู้จักช็อกโกแลตแล้วครับ เกิดมาเอาแวะเอาแวะก็กินช็อกโกแลตกันเป็นละ คนสูงอายุนะครับ คุณพ่อคุณแม่เราก็ก็ก็ยังรู้จักไวเวอร์ทุกคนรู้จักช็อกโกแลตหมด ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราใช้โกโก้เป็นสื่อกลางในการสื่อสารคนทั้งโลกว่านางั่วคืออะไร คำว่าพาคนรักกลับบ้านก็คือให้เขาเห็นซึ่งโอกาสว่าจากจุดเริ่มต้นของผมที่เป็นเด็กในสังคมเมืองแล้วกลับมาอยู่ เราสร้างอาชีพใหม่ที่นี่ได้อย่างไร ซึ่งโกโก้ไม่ใช่พืชท้องถิ่นเลย ไม่ใช่วิถีชีวิตดังเดิมเลย เราเหมือนจุดประกายกองไฟเล็กๆให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าคุณเห็นความสำคัญในชุมชน หมายถึงว่าความสำคัญในเรื่องของวัตถุดิบเศรษฐกิจ อย่างเช่นผักอะ ในเมืองปลูกผักได้ไหมพี่ไม่ได้แต่ทุกคนต้องกินผักแล้วเอาผักจากไหนก็เอาผักจากบ้านเราทั้งทั้งที่เราปลูกได้ทำไมคุณอยากได้คุณไม่มาซื้อทำไมเราต้องขนไปแบกไปขายคุณ นั่นคือจุดประกายเล็กๆที่เราอยากให้คนรุ่นใหม่ได้มองเห็นว่าเราจะกลับมาอยู่บ้านได้อย่างไร แค่คุณเห็นคุณค่าราคามันก็เกิดพี่ ถ้าไม่เห็นคุณค่าราคาเท่าไหร่มันก็ไร้ค่า เหมือนกับช็อกโกแลตแท่ง สองหมื่น พูดครั้งแรกไม่มีใครอยากกินครับ แต่ในเมื่อคุณเห็นคุณค่ามันคืออะไร สองหมื่น สบายตัวครับยังไงเราก็กล้าจ่ายแบบนี้เป็นต้น สิ่งที่ผมกำลังสื่อสารคืออยากให้คนรุ่นใหม่หรือคนที่ออกไปทำงานข้างนอกแล้วคิดอยากจะกลับบ้าน มีความหวังว่าฉันกลับมาแล้ว ฉันจะทำอะไรที่บ้านฉันได้บ้าง นั่นคือเป็นคีย์ครับผม เพราะฉะนั้นหากเกิดคำว่าพาคนรักกลับบ้านและคนเหล่านั้นมีโอกาสได้กลับบ้านหรือไม่ได้กลับบ้าน แต่มีกิจการที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะเกิดคำต่อเนื่องก็คือคอนเซปต์ที่คุยไว้เมื่อต้นก็คือเมืองแห่งช็อกโกแลต เช่นร้านคาเฟ่ เช่นอีเวนต์การท่องเที่ยวเป็นต้น ใน vision ของของตัววิสาหกิจเองเนี่ย เราก่อตั้งมา vision ของเราคือต้องการหนึ่งต้องการพาคนรักกลับบ้านโดยให้คนต่อยอดทางธุรกิจ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้คนต่อยอดทางธุรกิจเนี่ยเราจะต้องไม่แข่งขันกับลูกค้าก่อนเลย เราก็เลยตั้ง position หรือตั้งธงของวิสาหกิจเราเนี่ยเป็น hub เป็น hub ทางเศรษฐกิจ เป็น hub ในที่นี้หมายถึงคืออะไรครับ เราจะผลิตวัตถุดิบทุกอย่างที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก เพื่อที่จะส่งต่อให้กับผู้ซื้อหรือผู้ค้า คุณนึกอะไรไม่ออกว่าจะหาวัตถุดิบที่ดีได้ทางไหน หาได้ที่นางั่ว เพราะฉะนั้นนั่นคือเส้นทางไปสู่เมืองแห่งช็อกโกแลต พอ ถ้าเราเป็น hub ได้แปลว่าเราขายอะไรก็ได้ พอขายอะไรก็ได้มันก็เกิดเมือง เกิดการต่อยอดการลงทุนเรื่องเครื่องจักร เกิดการต่อยอดเรื่อง trade port trade อะไรต่างๆ ก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นโอ้โห ลองคิดดูว่าถ้ามันเป็นเมืองแห่งช็อกโกแลตเมื่อไหร่ เขาจะมาซื้ออะไรกันที่นี่ครับพี่